ผังงานหรือ Flowchart คือแผนภาพที่แสดงการทำงานของระบบหรือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ โดยใช้สัญลักษณ์แสดงขั้นตอนและลักษณะการทำงานแบบต่างๆ โดยสัญลักษณ์เหล่านี้จะถูกเชื่อมโยงให้เป็นลำดับขั้นตอนอย่างชัดเจนด้วยลูกศร
การเขียนผังงานได้มีการกำหนดสัญลักษณ์ที่ใช้งานให้เป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อสื่อความหมาย และให้เกิดความเข้าใจในสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานทั่วโลก โดยสัญลักษณ์ต่างๆ นั้นสามารถแบ่งออกได้ดังนี้
1. Start/stop สัญลักษณ์กำหนดจุดเริ่มต้นของการทำงาน และแสดงจุดสิ้นสุดของการทำงาน 2. Process สัญลักษณ์แสดงรายละเอียดของการทำงาน
3. Decision สัญลักษณ์แสดงการเปรียบเทียบในเงื่อนไขการทำงานของขั้นตอนต่างๆ ใช้เมื่อจะต้องตัดสินใจว่าใช่หรือมิใช่ จริงหรือเท็จ
4. Flow line สัญลักษณ์ที่มีลักษณะคล้ายลูกศร แสดงทิศทางความสัมพันธ์ของการทำงานในระบบงาน หรือลำดับงานในการเขียนผังงานโครงสร้าง
5. In-page connector สัญลักษณ์ของผังงานที่แสดงถึงการกำหนดจุดอ้างอิงในการเชื่อมต่อในหน้ากระดาษเดียวกันของการเขียน Flowchart
6. Between page สัญลักษณ์แสดงการกำหนดจุดอ้างอิงในการเชื่อมต่อระหว่างหน้ากระดาษของการเขียนผังงาน
7. Annotation สัญลักษณ์ที่แสดงการระบุหมายเหตุเพื่อใช้อธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมของการดำเนินงาน 8. Read สัญลักษณ์แสดงถึงการรับค่าข้อมูล หรืออ่านข้อมูลเข้ามาโดยไม่ระบุอุปกรณ์
9. คีย์บอร์ด สัญลักษณ์แสดงถึงการรับค่าข้อมูล หรืออ่านข้อมูลเข้ามาจากคีย์บอร์ด 10. Write สัญลักษณ์ที่ใช้แสดงรายละเอียดผลลัพธ์ของการประมวลผล โดยไม่ระบุอุปกรณ์การแสดงผลครับ
11. Monitor แสดงรายละเอียดข้อมูลหรือผลลัพธ์ของการประมวลผลไปที่จอภาพ 12. Printer แสดงรายละเอียดข้อมูลหรือผลลัพธ์ของการประมวลผลไปที่เครื่องพิมพ์ Printer
และทั้งหมดนี้ก็คือสัญลักษณ์พื้นฐานของผังงาน ที่จะช่วยให้เราออกแบบขั้นตอนการทำงาน หรือการเขียนโปรแกรมได้อย่างมีระบบ หวังว่าน้องๆ จะเข้าใจและนำไปใช้ได้อย่างมั่นใจนะครับ และพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป สวัสดีครับ